ต้องเป็นภารกิจเป็นหน้าที่เป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้เป็นศาสตร์ที่ต้องศึกษา เป็นเรื่องสำคัญสำหรับหน้าที่การงาน เป็นเรื่องสำคัญสำหรับการใช้ชีวิตถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องบริหารคำพูดให้ดี การบริหารพูดนะครับ เราเคยได้รับบัตรอวยพรไหมครับ พอเราได้รับบัตรอวยพรรู้สึกอย่างไรครับ รู้สึกดีไหม ดีนะรู้สึกไงปลื้ม ภูมิใจ ซาบซึ้ง รู้สึกดีกับคนที่ส่งมาจังเลยจริงไหมครับ คำพูดที่ออกจากปากของเราออกไปเนี่ย มันเป็นภาษาบัตรอวยพรหรือเปล่าครับ คนฟังคำพูดที่หลุดออกจากปากเราออกไปนี่รู้สึกดีไหมครับ รู้สึกสดชื่น รู้สึกปลื้มใจไหม รู้สึกภูมิใจในตัวเขาเองไหม หรือคำพูดที่หลุดออกจากปากเราไปทุกครั้งเป็นมรณบัตรครับ <laughs> ส่งไปทีไร <laughs> หรือเปล่าครับ จริงไหม เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเรียนรู้การใช้ภาษาบัตรอวยพรกันด้วยนะครับ